สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีนะครับ ราคาเบาๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สามหก หกแปดสองห้า นะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นนี้สวยมากๆท่านผู้ชม เดี๋ยว เนี่ยครับ โหน้องแบงค์เห็นสวยสะดุดตาเลยเนาะต้นแรกนะครับ ต้นนี้นะครับ สอนรักนะท่านผู้ชมเลี้ยง โดนแดดดีนะ น้องโดนแดดดีนะครับ อันนี้ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สอนรักกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ สอนรักอันนี้กัดสีแล้วเนาะ แต่ถ้าใครอยากได้เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ยังไม่กัดสี แต่จะเริ่มกัดสีเป็นชมพูชมพูแล้วนะครับ นพเก้านะครับ นพเก้าแปดสิบบาทนะครับ นารีบูรพานะครับท่านผู้ชมแปดสิบบาทนะ กัดสวยเลยตัวนี้หลอดใหม่กำลังขึ้นมาป้ายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ จะเป็นบอนป้ายชมพูเนาะ นี่ครับ อสงไขยนะครับ อสงไขยแปดสิบบาทนะครับ หน้าเริ่มแดงชมพูสวยกัดสวยมากท่านผู้ชมต้นนี้นะครับ โอ้ต้นนี้ อันนี้จะเป็นบอนกราบนะท่านผู้ชมนะครับ บอนกราบเขาจะมีแข้งนะเนาะนี่ ต้นนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนนางรากสดนะครับท่านผู้ชม นางรากสดนี่ครับ จะเป็นไซส์นี้นะครับต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ หนึ่งร้อยบาททั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมเลือกได้นะครับ ชินบัญชรนะครับ โอ้โหไซส์ใหญ่เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมดู ดูความสูงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยงามนะครับ สีเทพารักษ์นะครับแปดสิบบาทนะครับต้นนี้เนาะ นพเก้าต้นนี้กระถางสี่นะครับ กระถางสี่อยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็มีกระบี่ในร้อยนะครับ กระบี่ในร้อย ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่เนาะหนึ่งร้อยบาท นี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ปักษาพนาวันนะครับหนึ่งร้อยบาท สอนรักต้นนี้นะครับ ต้นนี้ร้อยสามสิบบาทนะครับท่านผู้ชม กัดชมพูแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาที่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้สุโขทัยนะครับ สุโขทัยแปดสิบบาทนะครับ ไม่ใช่สุโขทัยเนาะ สุรเสนเนาะนะครับ แปดสิบบาทนะครับ แล้วต้นนี้นะครับ น้องชื่อว่ามีสองต้นคู่ด้วยนะท่านผู้ชม นี่ครับ สวยงามเนาะมีหลายต้นอยู่นะท่านท่านผู้ชมนะครับ ตับพุทธประวัตินะครับ น้องชื่อว่าศรีมหาโพธิ์นะ ได้ไปสองต้นคู่เลยต้นแข็งแรงมากนะครับ สองต้นคู่เลยนะครับ ศรีมหาโพธิ์นะครับ ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะท่านผู้ชม นี่ครับ นี่หลายต้นมีต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สอง ต้นที่สามหลายต้นนะท่านผู้ชมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ อ่า ต้นนี้ต้นละห้าสิบบาทนะครับ อสงไขยนะครับ สี่สิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวน้องแมงจะพาไปดูต้นแม่นะครับ เขื่อนป่าสักเนาะ นี่ครับ เขื่อนป่าสัก ไปดูต้นแม่สวยงามท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูสุขีพจัดทับ สุขีพจัดทับกระถาง กระถาง ห้ากันดีกว่า นี่ครับ ต้นนี้นะครับต้นละเก้าสิบบาทนะครับ เทพดารา เทพดารา แปดสิบบาทนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูต้นแม่ ต้นแม่เขื่อนป่าสักกันดีกว่านะท่านผู้ชม สวยมากๆ อันนี้จะเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ นี่นะครับ สวัสดีวันฮอลิเดย์นะครับ วันหยุด ด้วยนะครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า เนาะ ถ้าจะส่งนะครับ จะเป็นจัดส่ง เอ่อ หลังปีใหม่นะครับ แล้วก็ ค่าจัดส่งนะครับ สี่สิบเก้า บาทมาเหมาใครซื้อครบ สี่ร้อย นะครับ จะส่งฟรีเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นบอน ของน้องแบงค์เองเนาะ นี่ครับ โตแล้วนะครับ โตเร็วมากนะท่านผู้ชม โอ้ย นี่ครับ อันนี้ต้นแม่นะ เขื่อนป่าสัก เขาจะเป็นบอนแข็งแรงนะท่านผู้ชม แดง แดงเลือดหมูเลย สวยมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นต้นแม่พรหมพิมานนะครับ สวยมาก สวยมากๆท่านผู้ชม นี่ครับ วันนี้ก็ขายบอนไปพาดูชมสวนบอนสีไปด้วยนะครับ สวัสดี อ๋อ พี่ๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ น้องมีดาราแบ่งปันด้วยนะครับ วันนี้เอาเป็นราคาเบาๆกันเลยดีกว่านะครับ นะถอดออกต้นหญ้านะ ต้นนี้นะครับ ดารานพรัตน์นะครับ ราคาพิเศษก่อนปีใหม่เนาะ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นนี้เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แต่ถ้าต้นนี้เนาะกระถางหกนิ้วนะครับ เอาไปราคาร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ สวยงามท่านผู้ชม อ่า ใครเกิดวันเสาร์นะครับ ใครเกิดวันเสาร์เนาะ มีน้องแบงค์มีวันเสาร์ขายกระถาง ห้าจุดห้า นะครับ ก็เหมือนกระถางหกนะครับ กระถางใหญ่เนาะ จะมีจุดเข้มๆนะครับวันเสาร์ ใครเกิดวันเสาร์เนาะ นะครับ ลองเอาไปเก็บไว้เลยนี่ครับ เป็นจุดๆเนาะ สวยงามนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับวันเสาร์ โอ้ราคาเบามากท่านผู้ชม ขุมทองนะครับ ขุมทอง ขุมทองต้นนี้นะครับ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ ดูความสูงนะครับ ไซส์ใหญ่เลี้ยงรอดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูไม้ที่น้องแบงค์ไว้เตรียมขายดีกว่า เผื่อมีคนสนใจนะครับ จะเป็นกระถางซีนะครับ อันนี้ก็กำลังตั้งฟอร์มนะครับ ตั้งฟอร์ม น้องแบงค์ชอบทำเป็นฟอร์มกอนะท่านผู้ชม นี่ครับ เจ้าหญิงนะครับ ทำเป็นฟอร์มกอ ชอบ เป็นฟอร์มกอนะครับ ท่านผู้ชมทำเหมือนน้องแบงค์ไหม อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ ที่น้องแบงค์ทำเป็นฟอร์มกอไว้นะครับ เนี่ยครับ เป็นลูกไม้ นี่ครับ เป็นฟอร์มกอเนาะ นะครับ เพื่อได้ไปประกวดนะครับ ว่างๆเนาะ นี่ครับ ก็จะชอบเป็นฟอร์มกอนะครับ อันนี้ก็สุรเสนนี่ครับ ก็ทำเป็นฟอร์มกอไว้นะครับ มีแบ่งปันอยู่นะครับ สุรเสนเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับ ก็คือเจ้าหญิงไม่ป้ายนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะ ก็จะป้ายชมพูนะครับ อันนี้จะเป็นบอนนอกตู้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นบอนนอกตู้ทั้งหมดเลยนี่ครับ ตู้นี้เปิดนะครับ นี่จะเป็นตู้ใหญ่ตู้ไซส์แม่พันธุ์นะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ สวยมากๆ อ่ะเดี๋ยวไปดูบอนนอกตู้กันดีกว่านะครับ ฝั่งนู้นเนาะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนที่หยุดใส่ถาดไว้เนาะนี่ครับ จะเอาไว้ข้างนอกนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ น้องก็จะโตตั้งสวยงามแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ซื้อไปนะครับ อันนี้ก็จะเอาน้ำรอถาดไว้นะครับ เพราะว่าน้องแบงค์ไม่มีเวลารดน้ำเนาะไม่มีเวลารดน้ำนะครับ ต้นนี้นะครับ รากทะลุแล้วท่านผู้ชมเอาไปใส่กระถางหกได้เลยนะครับ น้องแบงค์ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนนะครับ น้องชื่อว่าสุโขทัยเอ้ยน้องชื่อว่าสุดปรารถนานะครับ เดี๋ยวโฟกัสก่อนอ่ะคลิปที่แล้วนะครับ อาจจะเสียงเบาไปนะครับ น้องแบงค์ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอ่าพูดดังๆนะครับ ในคลิปนี้เนาะ คลิปนั้น คลิปนั้นโทรศัพท์น่าจะไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชมนะครับ จะพยายามเอาปากมาใกล้ๆหน่อยนะครับ สุดปรารถนานะครับ ต้นนี้เนาะเอาไปสามสิบเก้าบาทนะครับ สุดปรารถนานะครับ เป็นบอนใบเข้มนะครับ บอนใบเข้มๆนะครับ สายดุเนาะก้านดำนะครับ รากทะลุแล้วนะครับสามสิบเก้าบาทนะครับ แอดมาหาน้องแบงค์อย่าลืมนะครับอ่าบอกชื่อต้นไม้นะครับ ได้เลยนะครับ พร้อมราคานะครับเนาะแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวแบงค์ดูให้นะครับต้นนี้นะครับเขื่อนป่าสักนะครับ เอาไปใส่กระถางหกได้เลยนะท่านผู้ชมนะครับเขื่อนป่าสักนะครับ ต้นละหกสิบเก้าบาทนะครับ นี่ท่านผู้ชมเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ สวยมาก เหมือนต้นแม่ที่น้องแบงค์ให้ไปดูเลยครับ แต่อันนี้ต้นลูกเนาะชินบัญชรนะครับ ชินบัญชร ชินบัญชรหกสิบเก้านะครับ บอนฤดูหนาวนะครับต้นนี้ชื่อว่าซากุระนะครับซากุระใบใหม่กำลังออกมาแล้ว สวยงามนะซากุระมีอยู่สี่ใบนะครับอ่าต้นนี้ราคาเบาๆเลยนะครับต้นนี้เอาไปห้าสิบเก้านะครับป้ายสวยงามนะครับ น้องชื่อว่าเล็บมังกรเนาะราคาราคาวันหยุดปีใหม่เลยเนาะนี่ครับโอ้ต้นนี้เอาไปใส่กระถางหกนะท่านผู้ชมนะครับ พรพระล่วงนะครับ พรพระล่วง พรพระล่วงนะครับหกสิบเก้าบาทนะครับนกน้อยนำโชคท่านผู้ชมนะครับ ชื่อเป็นมงคลเลย ซื้อไปฝากคุณปู่คุณย่านะครับ ช่วงปีใหม่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ นกน้อยนำโชคนะครับ ชื่อเป็นมงคลมากๆเลยนะครับอ๋อต้นนี้นะ ราคาห้าสิบบาทนะครับ นกน้อยนำโชคเนาะ สามสิบเก้าบาทนะครับต้นนี้เนาะราคาเบาๆแบ่งปันวันนี้นะครับ ธาตุบางแก้วนะครับ มาที่ถาดต่อมานะท่านผู้ชมนะครับ คุ้มทองนะครับหกสิบเก้าบาทนะครับต้นนี้เนาะ โอ้สวยมากๆนะครับนางเสือดาวนะครับ นางเสือดาวนี่ครับ นางเสือดาวห้าสิบเก้านะครับ ไม้เก่านะครับ พระยามนนะครับสามสิบเก้าบาท วันศุกร์นะครับห้าสิบเก้านะครับ อันนี้มีนางฟ้าจำแลงนะครับแล้วก็ หนุมานครองเมืองนะครับต้นนี้ หกสิบเก้าบาทนะครับมีต้นคู่เลยนะครับ นางรักสดนะครับนางรักสดไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้ขอเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ไซส์ใหญ่เลย อันนี้เจ็ดสิบเก้าเท่ากันนะครับ พญาหงส์นะครับมีหูใต้ใบด้วยนะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตบอนสีให้ใหม่เนาะ โอเคครับสวัสดีครับ